เราไปเรื่องแรกน่าสนใจมากๆเลยนะคุณสาวๆควรที่จะฟังเอาไว้เลย
ใช่แล้วครับ ต้องบอกก่อนเลยนะว่าผู้หญิงเราเนี่ยนะครับถูกในเรื่องของการลวนลามเนี่ยเยอะแยะมากมาย ทั้งไทยทั้งต่างประเทศ
เออ ก็พวกแกนี่แหละ
ไม่ใช่ว่าผมฮะคนอื่น
พวกเพศแกนี่แหละ
คนอื่นฮะเขาบอกว่าอย่างอย่างคนไทยเราผู้หญิงไทยเราเนี่ยนะครับก็จะโดนลวนลามจากเพศที่แข็งแรงกว่าอ่ะอย่างที่พี่อาบอกก็เป็นผู้ชายนี่แหละครับนะฮะเพราะฉะนั้นนะบางคนที่ถูกลวนลามไปแล้วเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ อืม
บางคนก็ออกมาเขาเรียกว่าเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองอะนะฮะออกมาที่จะ แบบบอกว่าเอ้ยเนี่ยฉันโดนฉันโดนถูกลวนลามเออเอาเรียกร้องความยุติธรรมกลับคืนมา
ขอความยุติธรรม
แต่บางคน
อาย
ไม่กล้า
อายอาย
อายใช่ไหมครับนะฮะก็จะแบบ
อาย อายอายเพราะอยากอีกเอ้ย
ไม่ใช่พี่นะฮะเขาก็แบบเป็นผู้หญิงก็จะมีความอายพวกนี้ขึ้นมานะครับนะเพราะนั้นมันก็คือแบบ
ไม่ใช่นะ แน่นอน มันมันไม่ใช่อายอย่างเดียวมันแบบทุกข์ทรมานบอกเลย
เหมือน เหมือนอืม นะฮะมันเหมือนเป็นติดตาบาปสำหรับผู้หญิงนะฮะ
และอันนี้เขาว่าไงอ่ะอีนางสองสาวเนี่ย
นี่ที่เด็ดกว่าอย่างนั้นก็คือเป็นสองพี่น้องชาวอินเดียนะครับมีจากสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าสองพี่น้องชาวอินเดียได้รับความชื่นชมเป็นอย่างมากเลยครับคุณผู้ชมหลังจากที่มีผู้ถ่ายคลิปวิดีโอนะฮะนาทีที่สองสาวพี่น้องกำลังฮึดสู้กับชายสามคนนะฮะบนรถโดยสาร
เขาค่ะ
ซึ่งทั้งสองสาวเนี่ยมีชื่อว่าอารตีกุมารอายุยี่สิบสอง
อืม
ปีนะฮะแล้วก็น้องสาวชื่อบูชากุมารอายุ
อือฮึ
สิบเก้า ปี ทั้งคู่นะครับกำลังโดยสารรถประจำทางเพื่อเดินทางกลับบ้านที่เขตโรตักทางตอนเหนือของรัฐฮารายาฮารายานานะครับติดพรมแดนกรุงนิวเดนิวเดลีนั่นเอง
อืม อืม
สาวคนน้องนะครับเขาบอกว่าถูกผู้ชายเนี่ยเริ่มลวนลาม
อือฮึ
นะฮะผู้ชายพวกนั้นเนี่ยเริ่มลวนลามฉันจับตัวฉันฉันเลยบอกกับเขาไปว่าถ้าขืนมาแตะตัวฉันอีกพวกนายต้องโดนดีแน่
อืม
พวกนั้นครับพอได้ยินเข้าก็รีบโทรตามเพื่อนเลยบอกให้มาเจอหน่อยจะได้มาช่วยกันซ้อมเด็กผู้หญิงหน่อยอ้าว
อืมอืมอืม อื ม
ไอ้ผู้ชายอย่างนี้เลวนะครับผมนะฮะจากนั้นครับพวกผู้ชายที่ลวนลามเธอก็ยังกรูเข้ามาทำร้ายเธอโดยที่
เออ อืม
ผู้โดยสารบนรถโดยสารเนี่ยไม่มีใครกล้าเข้ามาช่วยเลยสุด
เป็นคนดีมากเลยดูมันนั่งดูเหมือนนั่งดูแหมกูอยากจริงๆกูอยากจะตบอีพวกคนที่นั่งดูอยู่เนี่ย
เนี่ยฮะดู ใช่ไหมไม่มีความช่วยเลยอู้
เลวจริงๆเลยอะไรอ่ะ
ผู้ชายก็หน้าด้านสู้
แล้วเด็กผู้หญิงเด็กผู้หญิงนะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่นางสาวเด็กผู้หญิงเลวจังเลยอีพวกนรกนี่นะอันนี้โมโหจังเลย
เนาะ จริงๆโอ้ยผมเห็นงี้นี่ผมลุกขึ้นแล้วนะ
เออไม่แล้วอีพวกนั้นมันคิดอะไรอยู่อ่ะ
อืมเนี่ยฮะสุดท้ายคือแบบเธอก็สู้
เออนางก็เลยถอดเข็มขัดมาฟาด
แล้วก็เอาเข็มขัดตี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 ใช่ฮะฟาดฟาดฟาดไม่หยุดเลยนะฮะเมื่อผู้ชายกลุ่มนั้นเนี่ยจะเอาคืนก็เธอก็สู้ไม่ถอยนะสู้เต็มที่ฮะ
เออ เออเออสู้เลยนะ
แล้วสุดท้ายฮะก็มีผู้โดยสารคนหนึ่งนะฮะเมื่อสักครู่นี้จะเห็นเสื้อขาวใช่ไหมครับเนี่ยพยายามที่แบบมาแยกอ่ามาแยก
เออมาฮัลลาฮาเจอะ ฮัลเลฮะจัดการนะ
อ่ะมาแยกให้ทั้งสอง
อันจาฮันชาฮันชายานะชานะ
<laughs> มาแยกทั้งสองฝ่ายออกจากกัน
เออ
นะครับนะฮะแล้วก็ส่วนคนอื่นเนี่ยก็นั่งอัดคลิปอยู่เฉยๆนั่นแหละ
เออเลวอินนรก
แล้วก็เนี่ยนะครับเขาบอกว่าสุดท้ายแล้วนะครับทั้งสามคนถูกรวบตัวไปโดยเจ้าหน้าที่นะแล้วก็ระบุว่าทั้งสามคนเนี่ยถูกตั้งข้อหาพยายามข่มขืนเด็กสาวทั้งสองคน
อืม
แล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับจะมีการพิจารณาการกระทำของคนขับรถนี่รวมถึงกระเป๋ารถเมล์อีกด้วยเพราะเหตุการณ์นี้เนี่ยพวกเขาสามารถเข้าไปห้ามปรามได้แต่กลับไม่ทำต้องพิจารณาจริงๆนะผมว่าควรจะนะ
อืม โอ้
คือคุณเป็นรถโดยสารน่ะนะฮะเขาบอกว่าทั้งนี้นะครับเหตุการณ์กระทำชำเราเนี่ยและการล่วงละเมิดทางเพศสตรีในประเทศอินเดียเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องโอ้โหเราได้ยินข่าว
เยอะมาก เยอะมาก
บางครั้งเนี่ยข่มขืนแล้วเอาไปแขวนคอใต้ต้นไม้ก็มีที่เราได้เห็นข่าวนะครับซึ่งหลายคนก็หวังว่าการกระทำของเด็กสาวทั้งสองคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นแบบอย่างให้กับผู้หญิงอินเดียได้ลุกขึ้นมาทำตามนะครับเขาบอกว่าในโลกโซเชียลเนี่ยนะครับก็มีการ
เลวมาก อืม
ให้กำลังใจนะครับผ่านทวิตเตอร์แล้วก็มีแฮชแท็กกันขึ้นมานะครับแล้วก็เขาบอกว่ามีคำคำหนึ่งคำเด็ดนะครับบอกว่าเหมือนแฮชแท็กให้กับผู้กล้าแห่งโรตักนะฮะเป็นเมืองที่เขาอยู่นะฮะนะฮะแล้วก็
อืมฮึ อืม
ทางผู้นำของรัฐฮารายนะนะครับก็ยังประกาศมอบเงินรางวัลให้กับสาวทั้งสองคนด้วยนะพี่คนละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเพื่อให้สังคมเนี่ยตระหนักถึงการช่วยเหลือเหยื่อลวนลามทางเพศรายอื่นต่อไป
เออ โอ้นามาสเต
คือ
อืม
ก็ไม่ควรยอมอ่ะนะฮะปกติที่ผมบอกว่าเราจะเห็นข่าวว่าสตรีผู้หญิงนะฮะของอินเดียเนี่ยถูกข่มขืนแล้วก็แขวนคอกันไปแล้วบางครั้งก็ตามจับไม่ได้คือเหมือนเขามองแล้วปล่อยปละละเลยกันไปพอมาอย่างนี้เนี่ยมันมีคลิปมันมีหลักฐานเพราะนั้นนะฮะการช่วยเหลือมันก็เลยแบบเขาก็ต้องแบบชัดเจนนิดนึง รู้สึกไงพี่มะ
รู้สึกไม่ดี
แย่เนาะ
อืมรู้สึกแย่ประเทศอะไรวะ
ผมเคย
ผู้คนมันแบบว่า ไม่มีจริยธรรมไม่มีคุณธรรม
แล้วนี่ในรถโดยสารในที่สาธารณะเลยนะ
น่ากลัว ใช่อยู่ๆก็ไม่แล้วทุกคนเอาตัวรอดกันเนาะ
อืม
ไม่มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเลย
มันเป็นเพราะอะไรพี่เป็นเพราะว่าประชากรประเทศเขาอ๋อเหรอสังคมอย่างนี้เหรอ
สังคมสังคมมันเป็นอย่างนั้นสังคมเป็นอย่างนั้นคนมันเยอะมากเข้าใจคำนี้ไหมมันมันคนมันเยอะมากแล้วก็การการได้รับการศึกษาก็น้อยมาก
อืม อืม
แล้วก็การที่จะได้รับการอบรม
ครับ
ก็ไม่มีเลยเออคุณลองดูสิประเทศเขาเขาอยู่กันแบบว่าโอ้พระเจ้าช่วย อยู่กันไปอย่างนั้นแหละ
มันมีความต่างแบบของชนชั้นสูงและคนชั้นอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
บ้านเออ บ้านใช่ใช่มันมีวรรณะเขาเรียกมีวรรณะแล้วดูที่บ้านบ้านคนจนเอาขี้ควายมาทำเออเอามาเออแล้วปลูกมันไปก็คุณก็ลองคิดดูก็แล้วกันก็มันก็เลยอย่างนี้แหละนะชีวิตมันจิตใจมันมันเลยถดถอยอะนึกออกไหมไม่ไม่เคยรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรควรอะไรไม่ควรไม่เคยได้รับการอบรม
อืม อืมผสมดินแล้วปลูกขึ้นมา อืม อืม
บ่มเพาะแบบนี้
อืม
มันก็เลยเป็นอย่างเงี้ย
คุณคนไทยครับ
แล้วแล้วคนแบบนี้มันจะเยอะในประเทศนั้น บ้านเรามันยังมีส่วนน้อยเข้าใจคำนี้ไหม
อืม อืม ครับ
คุณผู้ชมว่าอะไรนะ
คุณผู้ชมคนไทยครับเรารู้นะครับอะไรถูกอะไรผิดเพราะนั้นอย่าทำ
อืม
นะครับนะมีอุทาหรณ์แบบนี้ให้เห็นนะครับ
ใช่
เราเป็น
อันนี้อย่าทำนะจ๊ะนายจ๋านะมันนี่มันไม่ดีนะจ๊ะนาย
ไม่